สวัสดีครับ วันนี้ผม Gushub นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นตำแหน่งซิลป่านะครับ ในส่วนของ passive ของมันก่อนนะครับ skill ของซิลจะทำให้เป้าหมายติดสัญลักษณ์ หากติดครบ สาม ครั้ง จะสร้างความเสียหายและยกเลิก cooldown นอกจากนี้นะครับ การโจมตีปกติใส่ศัตรูที่ไม่ใช่ฮีโร่จะสร้างโบนัสความเสียหายเวทเพิ่มมากขึ้นนะครับ มาในส่วนของท่าหนึ่งของมัน ท่าหนึ่งเนี่ยขนาดปามีดไปทางทางตรงข้ามเนี่ยจะสร้างเวทพร้อมกับลดความเร็ว ของเป้าหมายนะครับ และหลังจากผ่านไปสักพักหากมีดเนี่ย วิ่งคู่กลับมาหาซิลฮีโร่ตัวนั้นก็จะโดนอีกครับ ก็จะสร้าง damage ได้ทั้งไปและกลับ และจะสามารถทำให้ฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยติดสัญลักษณ์ เป็นรูปมีดที่บนหัวของเขานะครับ และหากเรากระโดดเข้าไปใช้ท่าสองกระโดดเข้าไปฟันฮีโร่ตัวที่มีสัญลักษณ์นะครับ passive ของซิลคือจะยกเลิก cooldown ท่าสองครับทำให้เราสามารถใช้ท่าสองเนี่ยเพื่อหนีหรือว่าเพื่อไล่ฆ่าได้ครับ ซิลเป็นตัวที่จำเป็นต้องใช้ blue buff มากนะครับในช่วงแรกๆก็พยายามเก็บ blue buff ก่อนที่จะเข้า fight นะครับ เพราะว่า ulti ของมันค่อนข้างที่จะ cooldown นานเลยครับ ในเลเวลหนึ่งเนี่ยรอ cooldown ถึง สี่สิบ วิเลย ulti ของซิลนะครับจะกระหน่ำเข้าไปฟันศัตรูแบบสุ่มครับ นั่นก็หมายความว่าหากศัตรูเนี่ย ยืนอยู่สี่ตัว ซิลเนี่ยก็จะกระโดดเข้าไปฟันสี่ตัวเลยนะครับทำให้ ศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยแชร์ damage ไปแล้วก็อาจจะทำให้ ซิลของเราเนี่ย kill ฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะครับ แต่หากฝั่งตรงข้ามยืนอยู่คนเดียว เขาก็จะได้รับ damage ไปเต็มๆเลยครับ เกมนี้ผมก็จะออกเป็นดาบป่าเวทนะครับ แต่จะออกเป็นดาบเล็กก่อน แล้วก็จะขึ้นเป็นรองเท้าเวทนะครับ ก็จะไปเก็บ creep ไปเรื่อยๆครับ ถ้ายังไม่เลเวลสี่ก็จะยังไม่ไป fight นะครับ
An enemy has been defeated.
พยายามเก็บมังกร เก็บคีปข้าง เก็บนกให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าจะทำให้ทีมของเราเนี่ยได้เปรียบครับ วันนี้แก๊กดูดสวยมากครับ ผมกระโดดเข้าไปฟัน ลินดิสได้เลย
An ally has been defeated.
เราไม่ต้องเข้าไฟมากนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่ ก็พยายามเก็บป่า เก็บ creep ป่าให้เร็วที่สุดนะครับ
An enemy has been
แล้วก็เดินลงไปเติมเกมด้านล่างได้ครับ
An ally has been defeated.
ก่อนเข้า fight ก็ขาดไม่ได้ก็คือ blue buff นะครับ พยายามเก็บ blue buff ทุกรอบที่จะเข้า fight ตอนนี้ล่างของเราเริ่มมีการปะทะแล้วนะครับ นะครับ ผมกดเข้าสองเข้าไปแล้วก็อันติเลย
An enemy has been defeated.
เก็บป้อมไม่ได้เราก็รีบกลับมาฟาร์มให้เร็วที่สุดนะครับ จังหวะนี้มูลาดโดนเพื่อนเราแล้วครับ
Been defeated.
ในเกมนี้รูปเกมของเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบเลยครับ ดังนั้นผมจะรีบฟาร์มให้ของนำไปเยอะๆนะครับ ผมจะไม่เข้าไป fight มาก เพราะว่าเลนข้างของเราสองเลนเนี่ย สามารถรักษาเลนได้ดีมากเลยครับ เนี่ยครับ ก็พยายามเก็บ blue buff ให้ได้ทุกรอบก่อนที่เราจะไป fight นะครับ สำคัญมากๆตำแหน่งบนี้บนหายนะครับ ผมก็จะเข้าไปแท็ก creep เพราะว่าแพนด้าของเราเนี่ยไปแท็ก creep กลางนะครับ ผมก็ขึ้นมาเรียกร้องความสนใจให้เขาขึ้นมากัน creep นะครับ ผมจะยังไม่ค่อยบวกมากนะว่าผมยังไม่มีของที่ต่อเกาะเท่าไหร่ ก็พยายามปาท่าหนึ่งนะครับ ปาดอดๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสามารถ ทำ damage ได้ดีนะครับ คือปาให้ติดสัญลักษณ์แล้ว เวลาที่เราจะเข้า fight ตัวที่เราเล็งก็คือตัวที่ติดสถานะเราอยู่นี่ครับ อย่างจังหวะนี้ครับ
You have defeated an enemy. Double kill.
ตอนนี้ผมได้ double kill มานะครับ ลินดีสกับมูลาดนะครับ เนื่องจากว่าสองตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้าง late game ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควร งั้นช่วงต้นเกมเนี่ยเราได้เปรียบครับ damage เราเยอะมาก ก็กดเขาให้หนักๆพยายามฟาร์ม ตอนนี้รูปเกมเราได้เปรียบเนี่ย พยายามฟาร์มของให้นำให้นำฟาร์มฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะเก่งมากช่วงเลเวลสิบ แต่ช่วงท้ายๆเกมอาจจะสู้ลินดิสไม่ได้นะครับ ลินดิสจะยิงแรง นี่ครับ หากกลัวเขาหนีก็ ulti เลยครับ เพราะว่า ulti จะล็อกศัตรู เราจะตาม ulti เราจะตามฟันศัตรูไปได้ครับ จังหวะนี้พยายามโดดเข้าพุ่มหนีนะครับ แต่ว่าไม่ได้จริง ผมหยิบพลังแสงตายเกิดมานะครับ จังหวะนี้ผมก็จะเกิดเลยเพื่อไปเติมไฟครับ
Your team has destroyed a tower.
จังหวะนี้เรากลับ เอ่อ เราเอาป้อมศัตรูก่อนนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือป้อมนี่แหละครับ มันจะทำให้เราเปิดเกมได้สูงขึ้นนะครับ
Your tower has been destroyed.
Tear it up. My health is low. Attack the enemy tower. Just a huff and a puff.
An enemy has been defeated.
Keep an eye on Abyssal Dragon.
แต่ว่าก็จะมาเก็บบัฟฟ้าต่อนะครับ เพราะว่าสำคัญมาก
Keep an eye on Abyssal Dragon.
บัฟฟ้าของซิลนี่ห้ามขาดนะครับ อย่าลืม
Keep an eye on Abyssal Dragon.
เก็บทุกครั้งครับ ก่อนที่จะเข้าไฟท์ ทีมนี้ ทีนี้ผมเห็นลินดิสโผล่มาใน minimap นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายจากวันเดอร์เนี่ย เข้าไปล้วงลิ carry ให้ทีมเลยครับ
An enemy has been defeated.
ลินดิสโผล่มาก็โดนเราแค่ ulti ครั้งเดียวเราลินดิสก็ไม่น่าไม่รอดแล้วครับ เพราะว่าเขาวิ่งมาคนเดียวไม่แชร์ damage กับใคร
An enemy has been defeated. Destroyed.
จังหวะนี้ผมเข้าไปฟันมูลาดไม่โดนนะ
Your team has destroyed a tower.
ผมก็เลยท่าสองผมเลยไม่ยกเลิก cooldown นะครับ ก็เลยเรียบร้อยครับ มูลาดฝั่งตรงข้ามเล่นยากมากครับ เพราะว่าตอนนี้ป้อมเรานำสูงมาก เขาไม่มีพื้นที่พื้นที่ในการทำเกมนะครับ
On.
จังหวะนี้ผมโดดข้ามวันเดอร์มาเพื่อเก็บลินดิสเลย
You have defeated an enemy.
ลินลินดิสจะโดนเราฟันแรงมากนะครับ ชุดเดียวเนี่ยไม่รอดแน่นอน แล้วตอนนี้ cooldown ulti เรา
Your team has destroyed a tower.
cooldown เร็วมาก
An ally has been defeated. Ultimate.
เนี่ยครับท่าหนึ่งก็ยังสามารถเก็บศัตรูที่หลุดระยะเราไปแล้วนะครับ แล้วก็มาจะมาขโมย buff ฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะว่าเราไม่มี blue buff ตอนนี้ เราก็จะพยายามตัด creep ให้ creep ดันสูงๆนะครับ เราจะเล่นง่ายมาก ฝั่งนู้นถ้าหากเราพลาดเนี่ย ฝั่งนู้นเขาก็จะสวนยากมากครับ เพราะว่า creep เราดันสูง วันนี้ผมก็จะเก็บมังกรนะครับ ให้ทีมของเราได้เปรียบเพิ่มมากขึ้น ครับ ตีมังกรแรงมากครับ
Been defeated. Attack Slayer.
ไอเทมชิ้นที่ห้าผมจะขึ้นเป็น Optic Orb นะครับ เพราะว่าในการที่ผมเข้าไปล้วงหลายๆจังหวะเนี่ย skill สองผมมันขาดนะครับ ทำให้ผมหนีไม่พ้น Optic Orb เนี่ยจะสามารถทำให้เรารอดชีวิตได้ครับ จังหวะนี้ผมเก็บมูลาดแล้วเห็นไหมครับว่าขนาดกดท่าสองแล้วเรายังตามฟันเขาจนตายเลยนะครับ วันนี้ผมเก็บลินดิสไปอีกหนึ่งครับ mage ตัวนี้ดอดเราแรงมากครับ ผมก็เลยกระโดดข้ามมาเก็บเขาก่อน จังหวะนี้ถ้าเรายืนสู้กับทาร่าเนี่ยเราเสร็จเขาแน่นอนครับ ผมก็เลยหลบมา เนี่ยครับปา skill ท่าหนึ่งแรงมากครับ เพราะว่าเขาจะโดน skill ทั้งไปและกลับ ฝั่งตรงข้ามนี่ร้องยอมไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ Wonder Woman โดน skill ผมหนักมากครับ ฟันทีเนี่ยเลือดหายไปครึ่งเลย แล้วก็ชนะครับ นี่ก็คือการเดินเกมของซิลป่านะครับ ในตำแหน่ง ในการลง rank แบบ solo rank นะครับ ก็เป็นเทคนิคแบบพื้นฐานนะครับ ไม่ได้แบบว่า advance อะไรมาก แต่ก็สามารถไปเล่นได้ในแบบ solo rank นะครับ แบบไม่ให้เป็นภาระของทีม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วคลิปหน้าผมจะพาเล่นตัวอะไรใหม่เดี๋ยว รอติดตามชมใน อี พี หน้านะครับ